สวัสดีครับ คนรักสุขภาพและการออกกำลังกายทุกท่านเลยนะครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับมีคน request เข้ามานะครับผมว่าอยากจะเล่นไหล่ครับ แต่อยากได้ท่าที่เพิ่มเติมก็ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาสอนในเรื่องของการเล่นไหล่ในท่าอื่นๆนะครับผมเพราะว่าผู้ชายทุกคนนะครับชอบที่จะมีไหล่ที่กว้างนะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมีท่าไหนและเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันได้เลยครับสำหรับไหล่หน้านะครับไหล่หน้าเราจะต้องพยายามจับให้มันถนัดที่สุดนะครับนี่เลยครับใช้มือจับแบบนี้นะฮะสองข้างโฟกัสนะครับผมไหล่ห้ามยกนะฮะเวลายกลงนะครับให้อยู่ในระดับใต้ราวนมนะฮะหรือประมาณสะดือแล้วเวลาขึ้นก็คือให้อยู่ในระดับหน้าผากนะครับเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับสี่เซตนะครับผมพักต่อเซตไม่เกิน หนึ่งหรือ สอง นาทีนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่ารวมนะฮะเล่นรวมไหล่นะครับผมก็จะใช้ ผมใช้ประมาณ สิบแปด แล้วกันนะฮะสิบแปด กิโลนะครับข้างละ สิบแปด กิโลนะครับ เล่นทั้งหมด สาม เซตนะครับ สาม เซตพอนะเซตละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับห้ามน้อยกว่านี้นะฮะพักไม่เกิน สอง นาทีต่อเซตนะครับ ท่าที่สามครับนะฮะต่อไปเราจะเล่นไหล่ นะฮะหรือเราจะเรียกเรียกท่านี้ว่า ท่า fly fly แบบไหนนะ fly ไม่ใช่ fly ที่เล่นเล่นอกนะฮะแต่นี้เป็นเล่นไหล่นะครับผมเล่นไหล่ก็ อารมณ์เหมือนกางปีกบินนะฮะมันค่อนข้างที่จะเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างเล่นยากเราก็เอาเบาไว้ก่อนนะครับเราก็เอาลูกเหล็กออกนะครับหรือถ้าใครคิดว่าไหวนะครับก็เพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสามท่านะครับผมมีท่าสุดท้ายด้วยนะครับเป็นท่าที่แถมเข้าไปนะครับเพราะว่าท่านี้มันจะเป็นการรวมนะครับรวมกล้ามเนื้อทั้งสามส่วนเลยนะครับเวลาเรายกนะฮะกล้ามเนื้อส่วนหน้านี่ครับจะโดนค่อนข้างโดนเป็นพิเศษแล้วก็กล้ามเนื้อกลางกับกล้ามเนื้อหลังก็จะทำงานไปพร้อมกันด้วยเซตสุดท้ายนี่เป็นเซตที่เล่นรวมกล้ามเนื้อทั้งสามส่วนลองไปเล่นดูกันได้นะครับโดนไม่โดนยังไงนะครับก็ inbox หรือว่าเข้ามาสอบถามกันได้แล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ